พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนนะหลายส่วนโดยเฉพาะอำเภอเมืองก็คงจะ ผมว่าไม่ได้นอนเลยนะมัวแต่ขนของขึ้นที่สูงบางคนก็ต้องย้ายที่หลับที่นอนไปอยู่ริมถนนนะอยู่ที่บ้านไม่ได้เพราะบ้านน้ำท่วมนะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณลักษิกาแพรทองยังอยู่ที่อำเภอเมืองลำพูนก็จะรายงานสดนะให้ท่านได้ทราบนี่ฮะอยู่บนเรือเลยนะฮะเชิญครับลักษิกาครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ในพื้นที่ประสบภัยหมู่ 4 ที่จังหวัดลำพูนแห่งนี้นะคะแล้วก็อยู่ในเรือภารกิจ ของทีมกู้ภัยนะคะในการช่วยเหลือชาวบ้านเร่งอพยพค่ะจุดนี้นะคะคุณผู้ชมจุดที่ดิฉันรายงานอยู่ตอนนี้อยู่ที่คุ้มป่าไผ่หลวงหมู่ 4 บ้านหนองช้างคืนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนจุดนี้รับน้ำมาจากบ้านหนองแฝกอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างภารกิจอพยพย้ายผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่มวลน้ำนะคะไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วระดับน้ำด้านในนะคะสูงประมาณ1เมตร50เซนติเมตรภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนชาวบ้านในพื้นที่นะคะเร่งอพยพข้าวของเครื่องใช้จุดนี้ที่คุ้มป่าไผ่หลวงค่ะมีชาวบ้านพักอาศัยกว่า50ครัวเรือนได้รับการสนับสนุนความช่วยเหลือจากหลากหลายหน่วยงานเลยนะคะที่เห็นตอนนี้ก็คือจะมีในส่วนของทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธินโมโพธิญาณส่วนพระพุทธบูชาป่าเฉลิมพระเกียรติแห่งที่9แล้วก็ทีมตอบโต้ภัยพิบัติใจถึงใจมูลนิธิกู้ภัยสว่างบึงสัมพันธ์เพชรบูรณ์โดยพระประหลัดสมพรนะคะหรือครูบาใหญ่เดินทางจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะมา3วันแล้วนะคะเข้าพื้นที่ประสบภัยตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วก็ไหลลงมาที่จังหวัดลำพูนเลยลงมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการอยู่ในซอยนะคะเดี๋ยวเราจะลองพูดคุยกับชุดทีมกู้ภัยชุดนี้นะคะ ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อพักนันครับ
พักนันนะคะเป็นหัวหน้าชุดใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ได้รับการประสานช่วยเหลือจุดนี้ภารกิจเป็นยังไงบ้าง
ก็ ภารกิจก็ไม่ยากไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ ก็ ทีมแรกอ่ะเขามาเอาพวกคนออกไปแล้ว แล้วก็อันนี้ก็มาพวกขนของพวกของใช้ที่เหลือเขาครับที่เขาจะเอาออกไปใช้ข้างนอกพวกเสื้อผ้าพวก ของใช้จำเป็นนะครับ
สำหรับพื้นที่นี้ค่ะที่ลงมาช่วยเหลือเขายังต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของอะไรบ้างขาดแคลนอะไรบ้างคะ
ตอนนี้เหรอ ที่ดูนะน่าจะ เป็นพวกที่พักพวกข้าวสารนะครับ เพราะว่าข้างในบ้านนะเขาทำกับข้าวไม่ได้ครับ
ค่ะ
แต่ แต่เขาน่าจะ มีจุด ไว้รองรับแล้ว อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมยังไม่ได้เข้าไปครับเพราะว่ามาถึงนี้ผมก็เลยลงมาเลย
ค่ะโอ้ ค่ะก็คือนะคะก็จะเป็นในส่วนของการทำงานภารกิจของพี่ๆกู้ภัยนะคะเดี๋ยวตอนนี้ภารกิจที่เราจะไปต่อก็คือไปช่วยเอาผู้ป่วยออกมาหรือว่าเอาอะไรคะ
ไปเอาของ
ของใช่ไหมคะผู้ป่วยเนี่ยมีการขนย้ายออกไปแล้วค่ะเมื่อสักครู่นี้ภาพที่เห็นนะคะแล้วก็ตอนนี้จะเป็นข้าวของเครื่องใช้อย่างพวกทีวีโทรทัศน์นะคะของที่ชาวบ้านเขาประสานแจ้งความประสงค์มาว่าอยากจะให้ขนออกไปนะคะนี่ก็เป็นอันนี้พี่เป็นเจ้าของบ้านปะ ใช่ไหมคะ
ลุงเจ้าของบ้านใช่ไหมครับ
ลุงเจ้าของบ้านใช่ไหมคะหนูขอถามหน่อยค่ะ ลุงคะ
ลุง
ลุงวันน้ำมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะนี้
ได้3 วันวันนี้ล่ะ
วันนี้แล้วใช่ไหมเราขนย้ายทันไหม
ไปหยุดเรือกัน
นี่เขานี่อัน
ขนย้ายทันไหม
ทันอยู่ทันขนย้ายขึ้นบนให้ทันแล้วก็เดี๋ยวนี้มันเกินไปละ
เกินที่เราคาดการไว้ใช่ไหมคะ
ไม่นะครับครับครับ
แล้วคนป่วยในบ้านมีเด็กมีอะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมคะ ค่ะก็นี่ก็จะเป็นหนึ่งภารกิจนะคะที่จะว่าขนข้าวของออกไปก็คือตรงจุดนี้ต้องบอกว่ามีการประกาศแจ้งเตือนแล้วนะคะแล้วก็เขาก็มีการขนของบางส่วนของใหญ่ๆเนี่ยออกไปแล้วแต่ทีนี้เหนือความคาดหมายค่ะ น้ำเนี่ยมารอบสองมาเยอะกว่าเดิมค่ะก็เพิ่งมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะและตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกชั่วโมงเลยประมาณ 1-2 เซนติเมตรเรียกได้ว่าตอนนี้ค่ะเป็นภาพอย่างที่เห็นเลยคือไม่สามารถที่จะ เดินใช้รถออกไปได้ต้องเดินเท้าหรือใช้เรือในการโดยสารเท่านั้นนะคะสิ่งสำคัญตอนนี้จะเห็นเลยในพื้นที่เนี่ยเริ่มน้ำมีส่งกลิ่นเน่าเหม็นค่ะเนื่องจากว่าน้ำรอบแรกเนี่ยมาแล้วแล้วน้ำมันขังอยู่ในพื้นที่มีต้นไม้ตายหญ้าตายอะค่ะรอบนี้มาน้ำจึงเหม็นนะคะสิ่งและนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ ล่าสุดที่จุดนี้ค่ะช่วงนี้ก็ติดตามที่สถานีก่อนนะคะ
พื้นที่หมู่ 4นะฮะ หนองข้างคืนจังหวัดลำพูนท่านผู้ชมฮะน้ำมาไวมากนะฮะเห็นไหมสภาพ
อืมอืมอืม
นี่ก็ลำบากฮะ ก็
เนี่ย
ที่ลำพูน เมื่อคืนนี้นะครับชาวบ้านนั้นก็ เร่งรีบนะขนของนะขึ้นบนที่สูงหรือถ้าเกิดย้ายได้ก็ต้อง คือย้ายตัวเองออกมาได้ก็ย้ายตัวเองออกมานะเพราะเป็นน้ำที่มาจากทางเชียงใหม่ฮะ
ครับ อำเภอสารพี
ระดับน้ำใช่ฮะมาจากอำเภอสารพีนะฮะก็เชียงใหม่อยู่บนแล้วก็มาลำพูนนะฮะ นี่ครับ ก็ลำบากมากนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีข่าวว่าเครื่องสูบน้ำบางจุดก็ไม่ทำงานด้วยนะฮะ ที่ลำพูนนะฮะ
นี่นะก็ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้พูดถึงเชียงใหม่ มี ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งเขาโพสต์ภาพมุมสูงของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่ง ถูกน้ำท่วม ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานนี้นะครับแล้วก็มีข้อความว่าเชียงใหม่เมืองที่สวยเมืองในฝันของใครหลายคน ตอนนี้ นะฮะ ชาวเชียงใหม่ต้องให้กำลังใจ แม้เราจะช่วยอะไรไม่ได้มากแต่ก็ยังรักเชียงใหม่เป็นห่วงวัดทุกวัด ที่เคยได้ไปกราบไหว้ นะฮะก็ขอให้วิกฤตครั้งนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นี่ฮะเป็นภาพมุมสูง สีน้ำตาลนั่นน่ะก็คือ น้ำท่วมทั้งนั้นแหละฮะ ต้องให้กำลังใจกันนะ เป็นระลอกที่ทั้งเชียงรายเชียงใหม่นั้นโอ้โหหนักจริง
ใช่
ๆมูลค่าทางเศรษฐกิจที่สูญเสียไปก็ เป็นพันล้านแล้ว
ถูกต้อง
เป็นพันล้าน นี่นะฮะทั้ง
ทางด้านของทางชมรมด้านนี้เขาบอกมาว่านับเฉพาะ10 วันเนี่ยก็หายไป 2,000 ล้าน นะ
ใช่
เพราะเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวฮะ
ใช่ อืม
เป็นเมืองท่องเที่ยวก็เขาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากวันชาติจีนที่ผ่านมานะฮะสัปดาห์หนึ่งตั้งแต่วันที่1จนถึงเมื่อวานนี้วันที่7นะฮะก็เชียงใหม่ท่วมรอบนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย นะรอบแรกยังพอมีรอบแรกเนี่ยเกิดก่อนที่จะไปท่วมแม่สายฮะ
ครับ
ก็ตอนนั้นเชียงใหม่ท่วมก่อนแต่ก็ไม่ได้หนักหนาขนาดนี้นะฮะแล้วก็คิดว่าจะไม่ท่วมแล้วก็เจออีกนะฮะแล้วพอเจอรอบนี้นักท่องเที่ยวหายเลย และจากนี้ไปก็ไม่ทราบว่า จะกลับสู่ปกติอีกเมื่อไหร่จะทันพอที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบ ใช่ไหมฮะพอเดี๋ยวพอน้ำลดปุ๊บก็ต้อง ฟื้นฟูเยียวยาทำความสะอาดกันอีกนะฮะ
ใช่
แล้วน้ำท่วมปีนี้เนี่ยมันไม่ใช่น้ำไปแล้วน้ำก็แห้งพอน้ำไปน้ำแห้งปุ๊บเหลือโคลนฮะโอ้โหหนักหนาสาหัสมากและแบบเนี้ยเจอแน่ นะ ต้องเจอโคลนแน่ไม่มากก็น้อย
ใช่
ดูสิฮะเต็มเมืองเลย
อย่างเชียงรายที่ผ่านมาเนี่ยโอ้เราเห็น ภาพแล้วเนี่ย ปีใหม่เนี่ยจะทำเสร็จทันหรือเปล่าไม่รู้เลยใช่ไหมโคลนมันเยอะมากนะท่านผู้ชมเยอะมากๆนี่
ใช่ ใช่
แล้วภาพมุมสูงนี้ที่เขาถ่ายมาให้ดูเนี่ยบอกว่าทั้งบ้านทั้งวัดเสียหายเมื่อวานนี้ทางอธิบดีกรมศิลปากรคุณพนมบุตรจันทรโชติ บอกว่าพอลงพื้นที่เชียงใหม่ติดตามภัยน้ำท่วม ดูในประเด็นที่มีผลต่อโบราณสถานที่สำคัญของทางจังหวัด ก็ไปพบว่าพื้นที่เวียงกุมกาม เวียงกุมกามเนี่ยเป็นเมืองโบราณสมัย พญามังรายปฐมกษัตริย์ของล้านนานะครับตั้งอยู่ในอำเภอสารภีก็ปรากฏว่าที่นี่ถูกน้ำท่วมหนัก ก็หนักจนกระทั่ง อธิบดีเนี่ยบอกว่ายังไม่สามารถเข้าไปสำรวจพื้นที่ความเสียหายได้แต่ว่าเบื้องต้นต้องมีการตัด ระบบไฟฟ้ายังศูนย์ข้อมูลนักท่องเที่ยวชั่วคราวไว้ก่อนนะครับภายในพื้นที่เวียงกุมกามก็จะมีโบราณสถานที่เป็นวัดโบราณมากถึง14แห่งด้วยกันนะฮะ ถูกน้ำท่วมหนักที่สุดก็คือ วัดกู่เตี้ย เป็นพื้นที่ต่ำนะฮะถูกกระแสน้ำแรงซัดต่อเนื่องคาดว่าน้ำอาจจะลดระดับลงภายใน 3-4 วันนี้นะครับนี่นะฮะหนักที่สุดคือวัดกู่เตี้ย นี่ถ้าน้ำลดแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะไปสำรวจความเสียหายสำหรับวัดโบราณภายในพื้นที่เวียงกุมกามส่วนใหญ่ก็จะใช้อิฐใหม่ในการบูรณะซ่อมแซมนะครับมีการเสริมตัวฐานรากช่วยลดความเสี่ยงของการพังทลายการซ่อมแซมก็อาจจะเอาอิฐใหม่เปลี่ยนอิฐที่เปื่อยจากการแช่น้ำนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็คุณพนมบุตรบอกว่ายังไปสำรวจความเสียหายที่วัดผาลาดเชิงดอยสุเทพ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่มีนักท่องเที่ยวเข้าชมเป็นจำนวนมาก พบความเสียหายจากแรงปะทะของน้ำเข้ากับตัวของโบราณสถานและสถาปัตยกรรมภายในพื้นที่ นะโดยเฉพาะต้องแก้ไขปัญหาความชื้นของพระพุทธรูป นี่นะฮะ นี่คือวัดผาลาด ก่อนจะขึ้นไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพอ่ะ
อืม
จะผ่านวัดผาลาดก่อน วัดผาลาดเนี่ยเจอไป2 ครั้งนะฮะครั้งแรกเนี่ยไม่หนักเท่าครั้งที่2ครั้งที่2นี่หนักกว่าเพราะว่า อย่างที่อธิบดีพนมบุตรเนี่ยบอกนะครับ แรงของน้ำเนี่ยปะทะเข้ากับตัวของโบราณสถาน เต็มๆเลยฮะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเคยไปใครไปวัดผาลาดก็จะเห็นว่ามันเหมือนกับมีทางน้ำไหลลงมา
อืม
ผ่านกลางวัด
อืมใช่
ตอนนี้เขากำลังคิดว่าเอ๊ะทำยังไง หรือต้อง ออกแบบที่จะเบี่ยง น้ำอ่ะเบี่ยงทางน้ำให้ไปทางอื่น
โอ้ยลำบากแล้วฮะ ไม่ทันแล้วฮะ ได้แต่ป้องกันนะต้องหาทางป้องกันเหมือนอย่างที่ พระนครศรีอยุธยาป้องกัน นะ อันนั้นน่าจะได้กว่านะ แต่เบี่ยงทางน้ำนี่โอ้โหลำบากฮะ
แต่อันนี้
เบี่ยงทางน้ำ
มันป้องกันยากตรงที่ว่า อย่างด้านซ้ายที่เราเห็นในภาพเป็นโบราณสถานสีขาวเนี่ย
อืมอืม อืม
พอเลยขึ้นไปเนี่ย มันเหมือนกับเป็นป่าเป็นหน้าผา
เออ
แล้วน้ำมันไหลลงมา
เออใช่ จะยกวัดหนีก็ไม่ได้แล้ว
โอ้โห
อยู่เชิงเขาแบบนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
ลำบากแล้ว เราพักกันสักครู่ท่านผู้ชมมาเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับอีกหลายข่าวฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ